ผมมารีวิวเบเบดอย่าง Hell's Hammer นะครับคน ถึงมันจะขาดไปนิดหน่อยคันฮะแล้วก็ได้ที่ชูดแบบนี้ด้วยนะฮะ ประกอบนะฮะ มาเล่นกัน เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึง ผมจะไม่บอกรายละเอียด ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดไปดูช่องอื่น เห็นปะ ประมาณนี้ ทุกคน แป๊บนึงนะขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนมันเสียเวลานะแต่ขอโทษแต่ก่อนขอตัดไปตอนที่เสร็จแล้วนะ ได้แล้วนะทุกคนมา เรามาเล่นบีบีกันนะ เป็น Hell's Hammer นะคะทุกคน ว้าย แป๊บนึงนะ นี่ Hell's Hammer เด้ นะ ซื้อที่ตลาดมา ผมมีบีเบกอันนึงนะ แต่ผมไม่อยากดูดิ ทุกคนจับอันนี้ได้ไหม มันจะพังที่ชูมันของมันพังแล้วถ้าเกิดผมใช้ที่ชูอันนี้ ผมใช้ที่ชูเลยมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะทุกคนเห็นมันหมุนไหม มัน